หอมเนาะ
ตัวเลย ตัวเลย เทเลย เทเลย ดองกันเลย ดองกัน ดอง โอเคเลย
ใครพาทำ มันขาดเลยไหม มันขาดไหม ไม่ขาดเหรอ ป้าว่ามันขาดแล้วเนี่ย มันขาดอะไร แก้เลี่ยนไหม เดี๋ยวแก้เลี่ยนไหม อยู่ในตู้เย็นนะลูกนะ ช่องฟรีซนะลูกนะ เดี๋ยวนะ แก้เลี่ยนนะ รู้จักแก้เลี่ยนไหม รู้จักใช่ไหม ไป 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 เอามา โอ้ย แก้เลี่ยน แก้เลี่ยน ต้องมีแก้เลี่ยนลูก ดิบไปเนี่ย ดิบไปเนี่ย โอ้ย เอาช้อนกันนะลูกนะ
ตู้เย็นไหม
ตู้เย็น ตู้เย็นใหญ่ลูก ตู้เย็นใหญ่ สุดยอดครับ สุดยอด
เดี๋ยวนะ โป้งเลยเจ้า
ปูอะไรนี่ ปูดาว ปูอะไรนะ ปูดาว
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 ต้องใส่
ส่วนนี้ก็
ต้องราดน้ำจิ้มข้างบน กลืนน้ำลายอยู่ เกลือ เกลือ
อะไรลูก เอามาเลย มาเลย มาเลย นั่นแหละของแก้เลี่ยน เอามาเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
อ๋อ อะไรใส่แก้โอนเบียร์มา กูกลัวตกกูด่าแล้วเลย ทำอยู่เป็น นี่เวลาที่พอมันจ่ายได้ จ่ายได้ แม่มันจ่ายแล้วบิดไปบิดมา 10 ทีบ้างอีดำ
เอ้ย ฟังเสียง เข้าข้าวแล้วบัดนี้ ไม่คาวแล้ว ไม่คาวแล้ว
กินข้าววันเช้าเที่ยงเย็นรวมอยู่เบอร์เดียวกันหมดเลย
เฮ้ย ไม่รู้ว่าน้องอ้ายหลานกัน
ได้ ไม่ได้ จะมีการหมอเป็นควัน
ลูกเบนู้จักมาก่อนเลยป้า เบนู้มาจักที่นู้
ร่างแกคนแก่ตัว มาตัวจ่าตาเล่มา
นี่เพลงนี้เพลงนี้
เร็วเร็วเร็ว